Sing Corporation สยามพารากอน OVD สมาคมศิลปินไทย presents Overdrive Acoustic Guitar Contest four Strings for Peace.
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายศุภกร สุมิพันธ์ ชื่อเล่นชื่อเทม อายุ สิบเอ็ด ปี ศึกษาอยู่ที่โรงเรียนรุ่งอรุณวิทยา จังหวัดนครราชสีมาครับ ผมเริ่มเรียนกีตาร์ตั้งแต่อายุ หก ปี และที่ผมมาเล่นกีตาร์แบบ fingerstyle เพราะผมชื่นชอบลูกเทคนิค และลูกเล่นต่างๆของกีตาร์ fingerstyle ครับ ส่วนศิลปินที่ผมชื่นชอบคือมาซินพาสเล็กครับ เพลงที่ผมใช้แข่งคือเพลงมูนแทนประพันธ์โดยแอนดรูยอร์คครับผม ขอเชิญชวนทุกคนมาเชียร์มาให้กำลังใจผมด้วยนะครับ เด็กชายศุภกร สุมิพันธ์หมายเลข สิบสอง ในการแข่งขัน OVERDRIVE ACOUSTIC GUITAR CONTEST ครั้งที่ สี่ รอบรองชนะเลิศในวันที่ สิบสาม มีนาคม และรอบชิงชนะเลิศในวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม ณ ลาน FASHION HALL ชั้นหนึ่ง ของสยามพารากอนครับ
รอบรองชนะเลิศ วันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รอบชิงชนะเลิศ วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ FASHION HALL ชั้น หนึ่ง สยามพารากอน พร้อมงาน OVD Acoustic Guitar Exhibition ครั้งที่ หนึ่ง และ Music Workshop Live Show ในงาน สนับสนุนโดย Overdrive Acoustic Guitar Contest four Strings for Peace.